อร่อยเว้ย
อินทนินที่แป้งเหนียวนุ่มต้องยกให้ร้านนี้เลยครับ ร้านเจ๊ปุนเจ้าดังใน TikTok บุกงานอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วครับ อินทนินทุเรียนตัว signature ของทางร้าน เป็นเจ้าแรกในไทยอีกด้วย เนื้อทุเรียนนี่มาเป็นต่อนเลยครับ
อ้าม
อย่าง signature เลยครับ แถมใช้น้ำตาลโตนดแท้ๆ อินทนินรสใบเตย
เอ๊ะ
ผมบอกเลยมันเข้ากันสุดๆเลยคองแคงกะทิสดนี่ก็ทำถึง
ครับ
เนื้อมะพร้าวนี่ก็มาเป็นต่อนเลยครับ ดาวล้อมเดือนนี่ก็มาเป็นลูกใหญ่ๆเลย หอมกลิ่นใบเตยกับกะทิมาก โรยงาแล้วกินคู่กันนี่มันเข้ากันสุดๆเลยครับ
อร่อยเว้ย
ทุกเมนูราคา ห้าสิบ บาท ยกเว้นทุเรียนนะครับ ทุเรียน หกสิบ บาท ที่ร้านยังมีน้ำตาลโตนดขายอีกด้วย ครึ่งโลกระปุกละ ห้าสิบ บาท เป็นถุง
บาท
หนึ่ง โลจะอยู่ที่ เก้าสิบ บาท พิกัดร้านหน้าสถานีตำรวจ อย่าลืมไปจัดความ signature กันนะครับ